พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท้องเดียวยังเหมือนกันไหมพี่น้องท้องเดียวยังไม่เอาไหนเลย บางคนแสนจะดีบางคนก็เอาดีไม่ได้ ยากมาก สร้างความชั่ว ดูให้ง่ายชอบลงทุนความสบายกินสบายนอนสบายไม่เอางานเอาการกำลังชั่วโดยไม่รู้ตัวนี่ชัดเจนแล้วเนี่ย คนชั่วเนี่ยมันขี้เกียจทำดีแล้วก็ ปัญหาสุด คนชั่วน่ะสร้างความดีไม่ได้แน่นอน ไม่ต้องมานั่งกรรมฐาน3 วันหนีแหละ3 วันหนีแหละมีมาเยอะแยะหมดโอ้จะอยู่ต้องเดือน2 เดือนจะอยู่ต้อง3 เดือน4 เดือน บอกเอาแค่7 วันก่อน3 วันลาแล้ว บอกทนไม่ไหว เราจะได้ไหม ชอบนอน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน นี่แหละสร้างความชั่วชอบลงทุนความสบายอย่างนี้ ชอบกินสบายนอนสบาย การงานไม่เอา กำลังชั่วโดยไม่รู้ตัวดูตรงนี้ดูตรง
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง